คนเรามีภาระหน้าที่นะครับที่ต้องทำนะ ไปครับ สีชมพูครับ ตรงนี้ เด็กกอเบาะเด็กแว้นเป็นอเมริกาครับ สีชมพูด้านซ้ายบน ตรงกลางตรงนี้เด็กเร็วนะครับ สีแดงนะครับ เป็นอิรักครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ สีส้มนะ เด็กหญิงนะฮะเออ เป็นไปได้ครับ เด็กหญิงเป็นอิรักเช่นเดียวกัน ฝั่งขวานี้ครับ สีเขียวครับ เอส เอส เอฟ ซี นะเป็นอิรักครับ ลงมาด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้ ตรงกลางนะครับ สีน้ำเงินนะ โจแตกไวนะครับ มาเป็นอิรักเช่นเดียวกัน แล้วก็ด้านบนสุดตรงนี้ครับ สีฟ้าครับ ล็อกซี่นะฮะเป็นอิรักเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวดูครับ มาครับ
นั่นไงไอ้หยองบอกหลังสองทุ่มแกต้องไปเชียร์แขกที่โพไซดอนใช่ไหม ไอ้หยองบอก ไปเชียร์แขกที่โพไซดอนน่ะรายได้ดีกว่า stream
ยังยังไม่รู้นะ อนาคตยังยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่า อาจจะได้แค่วันเสาร์หรืออาจจะไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้ ได้พูดคุยกันครับ
อ๋อคือเขาจะให้เคลียร์แขกวันไหนบ้างอย่างนี้เหรอ
ครับพี่ต้องเลือกครับว่า จะทำงาน
ว่าจะอยู่ที่
หรือจะ
ทำที่โพไซดอนหรือจะอะไร
ใช่ครับจะทำงานหรือจะจะ stream นะครับต้องเลือกครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไปเชียร์แขกที่โพไซดอนแล้วเหรอ
อืม อย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นเลยพี่นะฮะ
นี่ไงไอ้หยองบอกอ่ะหลังสองทุ่มต้องไปเชียร์แขกที่โพไซดอน
<laughs> เออ เหงานะเหงา ปกติก็กลับมาก็ไม่ได้คุยกับใครนะ
ปกติก็เหงาอยู่แล้ว เลิกงานต้องรีบไปขายไอติมช่วยลักกี้โฮ
Beacon detected.
วันนี้มันหายไปไหนไหมโฮ เนาะไปแอบร้องไห้อีกแล้วแอดมินอ่ะ น้องผมร้องไห้ครับ เอ้า สีน้ำเงินไปแล้ว สีส้มบุกหนักมากครับตอนนี้ สีเขียวเหลือแต่รถแร่ เด็กหญิงมาโหดนะเด็กหญิงวันนี้เด็กหญิงหรือเด็กหยองเนี่ย สไตล์การเล่นแบบนี้เด็กหยองอะ สตรีมมันรีเลยกับสองนาทีอ่ะ
ใช่พี่มันนี่เหมือนเน็ตไม่ค่อยดีครับ
มาดุมากสีส้ม หมูหยองสีส้มนะครับหมูหยอง ส่วนอเมริกาด้านบนสีชมพูเว็บปี้ อ้าว หมู เด็กหญิงนี่เน็ตหลุดแบบเนี้ย The World หรือเปล่าครับ The World ครับเนี่ย เด็กหญิงนี่คือ The World นะครับเนี่ย พี่ขุนของเรานะครับเนี่ยเน็ตหลุด สีส้มเนี่ยจะเป็นใครไม่ได้นะครับ พี่ขุน The World ของเรานะครับเน็ตหลุดแบบนี้ ยองนี่สีแดงนะเนี่ย เด็กฟาสเนี่ย
เด็กฟาสเหรอพี่
เด็กฟาสไอ้หยองสีส้มเนี่ย เดอะเวิลด์เนี่ยเน็ตหลุดเนี่ย เห็นเห็นเลยเนี่ย
จะใช่เหรอพี่ เล่นไปด้วย
เน็ตหลุดนี่มีคนเดียว
เล่นไปด้วยคุยไปด้วยได้เหรอพี่
ได้ครับ เครื่องคอมสองเครื่องครับ โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง พี ซี เครื่องหนึ่งครับไอ้หยองครับ
<laughs> แก๊งเด็กเหรอแก๊งเด็ก
เนียนครับไอ้หยองเนี่ย แก๊งเด็กครับ เด็กเกาะเบาะ เด็กหญิงนี่มาใหม่ต้อง The World ครับเนี่ย เน็ตหลุดนี่ครับ อาการเน็ตหลุดนี่มีคนเดียวครับ
ออกลูกแหลกหน่อยๆด้วยนะตอนนี้นะ ด้านบนตรงนี้นี่โดนเด็กแว้น เอาล็อกเก็ตเทียมาห้าสี่ห้าตัวมายิง
เด็กแว้นนี่เว็บปี้ครับ แหม ลักษณะการเล่นนี่มัน จะเปลี่ยนชื่อมายังไงมันก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ การเล่นเนี่ย
แหมอย่าเพิ่งมั่นใจไปพี่ ผมรู้อยู่ว่าเป็นใครแต่มันไม่ใช่
ชัวร์ชัวร์เนี่ย นี
ไม่ใช่อย่างที่พี่คิดหรอกครับ
่ฟันธงไปเลยเนี่ย ไอ้สีส้มเนี่ย The World เนี่ย
เรียบร้อยสีเขียวไปแล้วหนึ่ง โอ้ แต่ล็อกซี่นี่ไม่ธรรมดานะ เกมที่แล้วนี่ก็สู้จนสิ้นเลือดอยู่สุดท้ายนะครับ เกมนี้นี่โอ้โอกาสจะพลิกแทบไม่มีครับ ฝั่งนู้นนี่ full option อยู่เลยครับ
ในรถนี่ธัญญาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เบทเทิลแลบขึ้นแล้วธัญญา <laughs> นั่นไง
โอ้ทันยากจริงด้วยพี่ เอารถแรกมาเคลียร์
<laughs> ไอเว็บ ไอเว็บ
ใช่เหรอพี่
ไอเว็บ ตามมาสองวันแล้วไอเด็กแว้นเนี่ย
โอ้โดนรถแรกยิง โอ้โหต้องขายหมดเลยครับเจอธัญญาวิ่งใส่นี่ไม่ไหวนะ ดูว่ารถแรกไล่ยิงอยู่
ครับ เป็นรถก็โดนครับ
ดูขึ้นรถโอ้ตายก่อนอืมพยายามจะขึ้นรถ โอ้โหกูสาวไอบีขับไปรอดักรออยู่ข้างหน้านะ ให้ธัญญาวิ่งขึ้นรถครับ ว่าไม่ดีครับตายอยู่กระดาษเปิดประตูรถเลยเรียบร้อยล่วง
ใครที่ อยากเห็นหน้าแอดมิน หลังจากที่ไม่ได้ stream แล้วไปหาได้ที่โพไซดอนนะครับ
<laughs>
เขาจะเคลียร์แขกอยู่ที่นั่นครับ
ยังครับยังไม่มียังไม่ได้ยังไม่มีใครรู้อนาคตครับรู้แต่ว่า ไม่ได้ stream ทุกวันแน่นอนหลังจากนี้นะครับ ก็แล้วไม่รู้ว่าวันเสาร์จะได้ไหมก็อยู่เจรจาเดี๋ยวผมขอไปเจรจาก่อนพรุ่งนี้ครับ ก็สุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็คือจบครับ แต่ถ้าได้วันเสาร์ก็ยังดี
ต้องเจรจากับแฟนเขาครับ
เรียบร้อยครับเก้านาทีสิบสามวินาทีครับขออภัยเกมนี้ไม่ค่อยได้บรรยายเลยนะฮะมัวแต่ดราม่ากันอยู่นะครับไปครับเกมถัดไปดีกว่านะครับ